สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิต by Sudaratn Lee วันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงรูปดาวค่ะ ที่มีความหมายถึงสองแบบเลย แล้วเขาอยู่ในตำแหน่งเดียวกันด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนแล้วก็มีความหมายว่าอะไรนะคะ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เคยทำรูปดาวไปแล้วที่มีถึง3ตำแหน่งเลย แล้วเขาจะมีความหมายเดียวคือไปในทางที่ดีนะคะ ตำแหน่งแรกเนี่ยคือตำแหน่งอยู่ที่อยู่บนเส้นสมอง หมายถึงเจ้าของมือจะได้รับชัยชนะหรือจะทำอะไรแล้วแต่นะคะ ก็จะประสบความสำเร็จแล้วก็ได้รับชัยชนะนะคะ จุดที่2เนี่ยรูปดาวเขาจะอยู่บนเนินสำคัญนะคะ หรือที่เรียกว่าเนินอาทิตย์นะคะ รูปดาวตรงนี้นะคะ จุดตำแหน่งเนินสำคัญนะคะ จะมีความหมายถึง การมีชื่อเสียงค่ะ แล้วถ้ามีเส้นสำคัญเข้ามาเชื่อมด้วย ก็จะยิ่งดีเข้าไปใหญ่นะคะ จะหมายถึงชื่อเสียงที่โด่งดังแล้วก็การเงินที่ดีนะคะ จุดที่3จะอยู่ตรงเนินเรื่องคู่ หรือตรงนิ้วก้อยเราเนี่ยนะคะ ตรงจุดตำแหน่งนี้นะคะ จะมีความหมายถึงเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่ ช่างพูดช่างเจรจา แล้วก็พูดหวานหู ใครได้ยินแล้วก็จะรู้สึกชอบอกชอบใจ คือมีเสน่ห์ในการพูดการจานะคะ แล้วตำแหน่งที่วันนี้ที่จะพูดถึงนะคะ รูปดาวเนี่ยเขาจะอยู่บริเวณเนินอารมณ์ค่ะ เขาจะมีความหมายถึงสองอย่างเลย แล้ว เส้นที่ทำให้เขามีความหมายถึงสองอย่างนะคะ ก็คือเส้นใจค่ะ เขาจะไปเชื่อมโยงกับเส้นกับรูปดาวนะคะ เดี๋ยวเอาสีแดงนะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เป็นรูปดาวนะคะ แล้วจะมีปลายเส้นใจ เข้ามาเชื่อมโยงกับรูปดาวนี้นะคะ รูปดาวลักษณะแบบนี้นะคะ จะมีความหมายว่าเจ้าของมือเนี่ยจะเป็นคนที่มีอำนาจในการที่จะบังคับบัญชาคนอื่นค่ะ แล้วคนที่อยู่ ในบังคับบัญชาของเจ้าของมือนี่นะคะ เขาก็จะเชื่อฟังเจ้าของมือด้วย แล้วก็รักแล้วก็นับถือเจ้าของมือด้วยนะคะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าจะมีอำนาจมากหรืออำนาจน้อย เราก็จะต้องดูที่รูปดาวค่ะว่าถ้าดาวดวงเล็กๆนะคะ ก็จะมีอำนาจที่น้อย แต่ถ้าเป็นดาวดวงใหญ่เนี่ยก็จะมีอำนาจมากค่ะ แล้วคนก็เคารพนับถือมาก แล้วก็เชื่อฟังคำสั่งมากนะคะ คือเส้นนี้เนี่ย คนที่อยู่ในใต้บังคับบัญชาของเจ้าของมือเนี่ยจะรักแล้วก็นับถือเจ้าของมือด้วยนะคะ แล้วอีกแบบหนึ่งนะคะ จะอยู่ในตำแหน่งเดียวกันเลย แต่ว่า เส้นใจนี้นะคะเขาจะมีเส้นแยกออกมาจากเดี๋ยวเอาสีน้ำเงินดีกว่านะคะ เขาจะมีเส้นแยกออกมาจากเส้นใจค่ะตรงบริเวณเนินร้อนลนนะคะจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะเส้นแยกออกมา นี่ไม่ได้เส้นเป็นเส้นปลายไม่ใช่ปลายเส้นใจนะคะเป็นเส้นที่แยกออกมา แล้วก็มีรูปดาวอยู่บนเนินอารมณ์เหมือนกันนะคะ เส้นนี้เนี่ยเขาจะมีความหมายว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่ไม่มีอำนาจค่ะ แล้ว ตัวเจ้าของมือเนี่ยเขาอยากจะมีอำนาจ พยายามที่จะสั่งคนนู้นสั่งคนนี้ให้คนอื่นเนี่ยมาอยู่ในใต้บังคับบัญชาของตัวเอง แล้วก็ชอบด่าทอคนอื่นด้วยให้คนอื่นเนี่ยเกรงกลัวเกรงใจ แต่จริงๆแล้วเขาไม่มีอำนาจนะคะเป็นคนที่เจ้ายศเจ้าอย่าง คือเขาทำจนเคยตัวค่ะว่าให้คนนู้นคนนี้มาอยู่ในอำนาจของตัว แล้วคนรอบข้างเนี่ย ที่เจ้าของมือที่มีรูปดาวลักษณะนี้เนี่ยเขาจะไม่ค่อยชอบแล้วก็ไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้ด้วยนะคะ รูปดาวลักษณะแบบนี้ที่มีเส้นที่แยกออกมาจากเส้นใจเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่มีอำนาจนะคะ ความแตกต่างเนี่ยคือคนที่มีอำนาจคือปลายเส้นใจเนี่ยเขาจะมาเชื่อมโยงกับรูปดาวนะคะแต่สำหรับคนที่ไม่มีอำนาจคือเส้นใจเนี่ยเขาจะมีเส้นแยกออกมานะคะแล้วก็มาเชื่อมโยงกับรูปดาวนะคะความแตกต่างเขาจะอยู่ลักษณะนี้ความหมายก็จะแตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ก็จะมีอยู่เท่านี้ค่ะคลิปนี้ แล้วก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้ก่อนนะคะคลิปต่อไปก็จะนำเสนอเส้นที่สำคัญสำคัญต่อไปค่ะถ้าชอบอย่าลืมกดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ